กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคน สบายดีตอนเช้าทุกคนเลย มื้อนี้แหละสิลงไปเฮ็ดเวะอยู่วัด ล้างถ้วยล้างไปเด้อเต็มงานบุญนั่น ไปขามเป้ จากอยู่เดี๋ยวเลยละ เสียงแคกๆแคกๆแล้วล่ะ <laughs>
หามพี่พี่เฮ้ยก็มา ไปนี้มั้ง
หากะล้างบ่
เดี๋ยวไอ้เธอนี่มันไข่ มันไข่
แต่เก้ามีได้หุ่นเบิ้งอยู่เทิงเลยจะขึ้นอย่างนั้นนะ เบิ่งนะฮันเบิ่งก่อน
ไรก็ได้
นั่งพร้อมหน้าเด้อนี่ ไล่
เมื่อแล้วจะก่อน ว่าได้
น่าจะก่อนเล็กนั่ง
ตัวหนึ่งมันขึ้นอยู่นะท่านเอาลงมาล่ะก็ไม่ใช่ได้เกะที่แหละ แล้วเพโทรไปลงนะโตอยู่ท่านนะ แต่เบิ่งตอนนั้น เห็นปะ เดี๋ยวลงมาหมดเลยลงมาหมด เออ
คุณว่าเขาไล่อยู่ใช่เลยคุณบ่ ตัวนี้เอานี่แหละเอาไปไล่บ่ตัวนี้
เคยน้อยน่าจะเอาบ่เฮ้ย
อืม
เอาไว้เกินเจ็บ
เออจะเอาจะเอา เอาอันนี้ออกแล้วเอฟฮันเนาะตัวนั้นนะเนาะ
เอาไปกันไม่ได้ตาม ไป
อืม
งามนี่กระโทษใช้ ใช้
จำเจียว จำแห้งกับบ้าง
ตั้มโด่งนั่นแหละนะ
เจ้าน้อยยังได้ไป
เอาตัวนี้ไปใช่ไหม
อืม
อยู่นั่นแหละ
อย่าล้างอย่าไล่เสื้อนั่นนะ เธอเพ่งเยอะอื่นเลยเอาไป
นี่นั้นมาเอาตัวนี้ไปแล้วล่ะ
เอาไปโลด
เออเอาตัวนี้ไปเวลาจังเอาตัวนั้นมาเอาอีกนะนะ
อืม
เอาตัวนี้ไปเสิร์ฟถ้วยนะ
จะมองนี่ค่ะ
ถังนี้ได้ซักค่ะคุณ
น่ากระถังนั่นนะ
มาเธอถังกันยัง
ไปเลย
เอาท่านได้ล้างจ้ะ
เดี๋ยวเธอนี่แล้วกลับไปลาไปไล่ญี่ปุ่น
นะ
เธอมีล้าง
เธอพันแล้วนะ
พัดไปก่อนไหมถูไปก่อนไหม ไปคำมีถูได้ ไปไล่จะเจอ ถู
เอาได้บลูกทหารพี่ ยาอีกเงินลง
น่ะ
กันนี้ก็เอิญ
หลังค่าย
ที่เริ่มอายนะ อะ
อย่าง
โอ้ยแม่เฮซีกิน
มาจับมาอีก ถามนะ
ไล่ได้มานะลูกมันกินกินตั้งแต่เช้านะ
เออไรเด้
เอ๊ะมาเบิก จังหันบ่มีเด้อ หลัง
ญาจูเพิ่นมา
เลย
หมดแล้วบอกว่า ที่รู้ที่ หมดแล้วนะ แต่คุณจะขับมันได้ลง
<laughs> เอาอีกแล้วกับส่งเนาะ <laughs> จะเอาไปซื้อไป เอาไปไล่ก่อนมาดิ
อืม อันนี้
<laughs>
ทาง เทศนี้
พูดแล้วพอไล่กะ
แล้วก็ผมพากัน ลงมาเจ้าห้องที่ทางวัดไปเลยเนาะลงพาขึ้นมา ระยะประมาณแปดโมงแปดโมงปลายเลยเนาะ อ่ะอันนี้ก็คงจะเข้าใจเนาะ แต่คนตื้นนี่จะได้เว้าไปแล้ว วันนี้ อันนี้การประกาศถึงที่ป้าน้าสาว
เชิญพี่บอก
เออผู้ไปโซ่ป้า เออป้าก็ไปทางนี้นะเออทางพุทธทางที่ไปเลยเนาะ
มีฟันตาย
อันนี้กับผู้เลิกไปโซ่ป้าหากินกา
ไปนอนฟันวายขาย
แนวหนามันบ่
อ่าก็เป็นชีวิตเริ่มสนใจแล้วเนาะ
อาม่าไปขายแต่บ้านพี่บ่
ขายเงินเอาซ้อยได้ฟันมุก
เออเสือป้าคงเฮเป็นนั่งเล่าเป็นการเป็นที่ดังเขาแล้ว
เรียกว่ามาขายแล้วโหแต่มัน อีแม่โหนะ
มาจะเอามาฮิตโคมกันเนาะ
ไปมันนี้นะ
เออเพื่อจะ
เป็นนอนคุณบ่ ไปแล้วอีแม่แบ่งขายแล้วสลีและสิบพันมันจะได้โหบัดนี้เด้อ
เออเฮ็ดโคเฮ็ดกินแกงใช่อย่างนั้นอันนี้จะโมดกัน
ฟันมันฟันของเท่าไหนมันหลงเราฟันหมดนั่นแหละ
เออ แล้วก็ จะให้มัน
หวานแนวหันเฮินแนวเฮินช่วยขายน่ะนะ
พอยุพอกินแล้วเนาะเราได้ได้กัน
ช่วย เป๊ะละ
ฟันมัน
เออจะได้
อ่ะอันนี้จะเว้าแล้วจะ
มันถามมันฟันมันฟันของเขา ฟัน
เรื่องไปชอบผ้าหากินไปชอบมาเนาะ
เอ๊ะอาม่ารถมาพี่จ้ะ
พอยุโคมกัน ไปเป็นนางควายนางเล่า เป็นการแต่วันนั้นเนาะ เมื่อตอนนี้กระทั่งแม่ออกเรากู้คนก็ได้ระดมได้ เออเป็นผู้ว่าให้ประกาศเด้อ อันนี้ก็จะเบาในนี้กับคนก็จะได้ เออนั่งเล่าแล้วก็ มาต้องให้ห้าวต้องให้ลึกเออถ้าเลิกไปให้ไปซูน
เราเลยเด้อ เรา
เออก็โทษมาหา
เรา พูดไม่ได้
มาไปยึดโทษกันที่ทางวัดที่ละเด้อ เออแล้วก็เบศาสตร์ เออกุกการนะ จะได้กุกมันทั้งหามัน
สารไม่ได้ทั้งห้า
เออเป็นได้เอาไปปุ๊ เออเอาไปปุ๊แล้วก็ต้อง
เป็นเก้งจะมีมีและเป็นเก้งจะเป็นขนาดนั้นตาก็ตอกนะนะเออ
ยุ่งยาก โอ้โหข้าไปลูกมันนี่นะเออมันหมดแล้วอยู่กับบ้านกับวัดนี่
ตายด้วยนะ
ล้างมันแล้วลดลงมาลดนะ
นะ
ล้างแล้ว
มีสามบน ไปเรื่องป้าล่ะไปล้างมาโคกไว้
<laughs>
แต่ว่าไปเรื่องละปะอยู่พัน
มื่ออื่นหมอลงพุ่นนะ
เอาอื่นมืออื่นละหุ่นอ้อ
เออ
อาหารอกอะไรหารละอื่นกันนั้น
<laughs> จูบหมอ
เออไผ่นะ
อ่ะแล้วละจำนวนหนึ่งเอาพุ่นแล้วแล้วก็ยัง ยังอยู่ใด
แม่ไม่ได้มีถุงยางเนาะเฮ้ยถุงยางง่าย
ฮะ
แล้วทุกคนเลย
ไปเลิก
ยังอยู่บ่ ยังจักบ่เห็นใด
อ๋อถ้าเดี๋ยวหลังคือได้เมื่อกี้นี่
ฮะ เออแกเอาหมดแล้ว แล้วแล้ว แล้วแล้วบ่ แล้วพาได้ขึ้นบัดนี้ ขึ้นมาแต่วัดแล้วก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำไปเด้อเบิ่งกันทุกคนเอ้ยเอาลูกได้นะมีแต่คนบ่สำบาย เกือบหมู่ ไปเบิ่งอีลา อุ้ย หมูออกบ่ลูก บ่เปิดดูก็ยำแฮมหู นะ น้ำแม่แม่เจ็ดหมู
ห่อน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 เฮ้ยเส้นกินบืนนี่แหละ
นะต้นติ๊กติ๊ก ดำหมูทั้งเลย
ห่าน
มุ เอ้า เฮ็ดหยังดีว่าสำบายติลูกฮะ เป็นเพลงก็เป็น คนเก่งอีแม่เอ้ยขันบ่ฮะหมดกินบ่ลูก หึ มัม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  มัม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  เอาขึ้นมาพี่มือนะ ขึ้นมา ฮะ หายคนเก่งบ่ ฮะ เอ้ยชิวหมูอ้อยเลย ดีจังเลยเอามันดูเถอะ แล้ว ตุนติ๊กติ๊กอีหมี มาทำบ่ายทุกคนเอ้ยเป็นไข้แล้วโอ้ย มันไม่เป็นไข้เป็นหวัด หวัดเป็นไอ ไอ้ไอ้ปุ๊ไปนี่แม่ปะลุกปะ โลปะโลเอ้ยโลเอ้ยฮันอายมาแล้วลูก โลเอ้ยโลเอ้ยไอ้คน กินบ่ข้าว คำจะกินเนาะ คำก่อนจังกิน บ่ได้มีเพิ่นคนมื้อนี้กะเพราะว่าบ่ได้ไปถ่ายคลิปนะเอาลูกแน่ทุกคนลูกบ่สำบาย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีพิเศษหลายทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าบ่พอเดี๋ยวใหม่คือเก่าทุกคนบ๊ายบาย บ่มีสาระพี่เลยก็ฝากติดตามรับชมเด้อทุกคน บ่มีเวลาไปอัดคลิปทุกคนเอ้ย ตุ้ยๆเอา แน่ <laughs>